เนคไทสองเส้นนี้พี่ชอบเส้นไหนมากกว่ากัน
เธอตัดสินใจแล้วกัน
ฉันคิดว่าถ้าเป็นชุดสูทสีเทาบางทีแมทช์กับสีสันหน่อยก็ดี
กู้ซีซีคุณไม่คิดว่าเน็กไทเส้นนี้เหมาะกับผมมากกว่าเลย
เส้นนี้เหรอ
ช่วยผมผูกหน่อย
ติงต้องจริงๆ
ทำไม ประธานเหวินเย่กรุ๊ป ผูกเน็กไทเองไม่เป็นเหรอ
ผมผูกเอง
เด็กน้อย เด็กแสบ เด็กน้อย มาแล้วมาเปิดประตูแล้วเปิดประตู
อ้าวเปิดแล้วเปิด
คุณ
แล้ว
แล้ว
พนักงานท่านประธาน ประธานมั่ว ประธานอิด คุณก่อน
ผมชอบปิดท้ายมากกว่า
ว้าวโอ้ยแบบนี้ค่ะน่าซื้อหน่อย
พนักงานหล่อพนักงานหล่อ
ยินดีต้อนรับสู่ร้านซีซีนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ร้านซีซีครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ดีจัง ฉันไม่รู้ว่ากระโปรงตัวไหนสวยคุณช่วยเลือกหน่อยสิคะ
ตัวนี้เข้ากับสีผิวคุณแต่ตัวนี้จะทำให้หุ่นของคุณเด่น
นี่
อะไรก็ชอบเชื่อหมดเลย
ฉันขอถ่ายรูปกับคุณได้ไหมคะ
ไม่มีปัญหาทุกคนในที่นี้หลังจากซื้อเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับผมได้ครับ
ฉันจะไปตอนนี้เลยค่ะดีค่ะดีดี
ครับ
แน่จริงก็ให้เบอร์ตัวเองไปด้วยเลยสิเจ้าเล่ห์จริงๆ
เอาล่ะไม่ต้องดูแล้วตั้งใจทำงานไปนะ
ฉันนี่แหละค่ะ ดูสิ
หนุ่มน้อยเสื้อตัวบนของฉันมันเล็กไปหน่อยหาไซส์ใหญ่กว่านี้ให้หน่อย
นี่
ตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่สุดแล้วครับ
สิ
เหรอคะ
ผมแนะนำให้ไปดูร้าน plus size ข้างๆดู
อุ๊ยฉัน add WeChat คุณได้ไหมคะ
ไม่มีปัญหาถ้างั้น
ใจดี
คุณ save เบอร์ผมแล้วกันครับให้เบอร์ผมกับคุณไปถ้ามีปัญหาจริงๆก็โทรหาผมได้เลย
ดีค่ะดีดีดี
พ่อหนุ่มฉันอยากถามหน่อยเสื้อสองตัวนี้ฉันไม่รู้ว่าคุณเลือกตัวไหนดีช่วยฉันดูหน่อยได้ไหม
คุณนะ สองตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะกับคุณ
อุ้ย
คุณไม่รู้สึกว่าเสื้อผ้าในร้านนี้ไม่ค่อยเข้ากับสไตล์ของคุณเหรอ
นานน่ะอยากเปลี่ยนสไตล์พอดีเลย อ่ะงั้นก็ได้ทั้งสองชุดเนี้ยฉันเอาทั้งหมดเลย คุณยังมีตัวอื่นแนะนำอีกไหม
ฮะ
นี่
พวกเราถ่ายรูปคู่กับคุณหน่อยสิคะ
ถ้าจะถ่ายรูปไปหาเขาผมไม่มีบริการถ่ายรูปครับไม่ถ่าย
โอ้ยถ่ายสักรูปเถอะนะคะ
จริงนะ
ถ้าคุณจะถ่ายรูปก็ไปหาเขาไปถ่ายรูปทางนั้นผมไม่ให้บริการถ่ายรูป
รูปเดียวรูปเดียวถ่ายรูปไม่ต้องอาย
ขอร้องล่ะ
ผมบอกแล้วว่าผมไม่ให้บริการถ่ายรูปครับไปหาเขานู่น
ดูสิเนี่ยลางเนื้อชอบลางยาจริงๆอะ
รู้ว่าคุณลำบากแล้ว
ไม่ลำบากมั่วจือซินต่างหากที่ลำบาก
โอ้ หึงเหรอ
<laughs> จะเป็นไปได้ยังไง มู่จือซินเป็นใครมาเทียบกับอินซือเฉินอย่างผม
งั้นในเมื่อไม่ลำบากฉันก็ยกกลับไปแล้วนะ
ไหนๆก็ทำมาแล้วไม่กินก็เสียดาย
ที่จริงคุณไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ เดิมทีพนักงานท่านประธานก็เป็นแค่ลูกเล่นเท่านั้นไม่จำเป็นต้องแข่งว่าใครเหนือกว่าด้อยกว่า
ในเมื่อผมรับปากว่าจะช่วยคุณก็ต้องช่วยคุณให้ถึงที่สุดอย่างแน่นอนตั้งแต่เด็กจนโตผมไม่เคยแพ้อะไรมาก่อน แต่ดันมาแพ้ศัตรูหัวใจ
งั้นคุณก็ทำงานต่อฉันไปนอนก่อนนะ
อืม
คุณคิดว่าผมใส่ชุดนี้แล้วดูดีไหม
ผมคิดว่าชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแพทเทิร์นหรือว่ารูปแบบก็ทำมาเพื่อคุณอยู่แล้วนะครับ
โอเค
ฮัลโหล
แล้วฉันล่ะคะชุดนี้เป็นยังไงคะ
ครับ ครับผมช่วยดูนะ
ทีละคนนะครับทีละคนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ คิดว่าเหมาะกับคุณทั้งสองชุดเลยครับ
แต่ทั้งสองชุดเหมือนกันเลยนะคะ
อีกตัวหนึ่งคุณเก็บไว้ใส่ที่บริษัทก็ได้คุณจะได้เปลี่ยนและก็ซักสะดวกขึ้น
งั้นฉันซื้อสองตัวเลยถ่ายรูปคุณสักรูปได้ไหมคะ
โอ้ยหล่อจุงเบย โอ้ยแค่ใส่ผมยังหล่อ
เหลือกินเหลือใช้
โอ้ยอยากได้
เสียวยาคิดเงิน
เฮ้ยตาฉันแล้วตาฉันแล้วฉันเอาด้วย
เชิญครับ ฮัลโหล
ฉันก็อยากจะถ่ายรูปกับคุณด้วยนะคะ
โม่จือซินผลคะแนน356
ฮะ
อินซือเฉินผลคะแนน357
ฮะ ว้าว
เป็นไง สุดท้าย ผมก็ชนะ
ยินดีกับคุณด้วยนะประธานอินแต่ว่าแผนธุรกิจคราวที่แล้วผมคิดวิธีเอาชนะได้แล้ว
ไม่เป็นไร อย่างน้อยเรื่องซีซี ผมก็ชนะคุณ
ฮะแม่เจ้าแม่เจ้าตั้งแต่ที่เราเปิดร้านจนถึงตอนนี้ไม่มีครั้งไหนเลยที่ขายได้เยอะแบบนี้ เจ้านายคะฉันว่าพวกเราต้องฉลองกันหน่อยแล้ว
ถูกต้องฉันตัดสินใจ
เพิ่มเงินเดือนให้ฉัน เน่เน่เน่
เลี้ยงมื้อใหญ่ให้ทุกคน
เอ้ยก็ได้ ทำอะไรเนี่ย
ช่วยฉันรูดกระโปรงตัวหนึ่งทีลงชื่ออินซือเฉิน
ฮะ อันนี้มันเธอ ช่วยอินซือเฉินกองเหรอ
อินซือเฉินเขาไม่ชอบแพ้
อ่า เอ็นดู
ตอนนี้พวกเรามีสตูดิโอของตัวเองแล้ว แล้วก็เงินทุนก็ไม่มีปัญหาทางที่ดีก็เลี้ยงหมาน้อยอีกสักตัว ฮะ อืม
ระวังหน่อยสิ
ซือเฉิน ขอบคุณคุณนะ
ขอบคุณอะไร
ฉันรู้ที่คุณเข้าร่วมกิจกรรมก็เพื่อฉันที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ก็เพื่อฉัน รอเดี๋ยวนะ
ทำอะไร
ขอบคุณนะ
คุณรู้ก็ดีแล้ว
ดังนั้น ฉันตัดสินใจ จะให้ของขวัญพิเศษกับคุณ
只是想要给你全世界最好的爱你的是我
ยินดีกับคุณด้วยที่กลายเป็นผู้ถือหุ้นของซีซีแล้ว
อะไรนะ
คุณดีใจมากแน่ๆเลยใช่ไหม แต่ว่า ถึงแม้คุณจะกลายเป็นผู้ถือหุ้นของซีซี คุณก็ไม่สามารถชี้นิ้วสั่งฉันได้นะ
因为我们相爱需要彼此的光和热，紧紧守护着，一切交给我，化为满天星河。